การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go!
ใหม่ ยาริส ทีอาริส สปอร์ติโว่ สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ มาถึงแล้วเหรอคะคุณลุง โอเค กำลังลงไปค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ตี 4แล้วนะคะ ใบตองเนี่ยเหมารถสองแถวไว้ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนแรกคุยกันหนูก็นึกว่าเป็นคุณลุง งั้นงี้เดี๋ยวเรียกพี่หมูแล้วกันเนาะโอเค
ได้ครับขึ้นรถเลยครับ
โอเคค่ะ ไป พร้อมกันหรือยัง ไปเร็ว หลายๆคนเนี่ยอาจจะงงว่าจากคราวที่แล้วเนี่ยที่ใบตองนะคะ ไปดำน้ำดูปะการังมาที่ชุมพรเนี่ยแล้วใบตองอยู่ที่ไหน อยากจะเซอร์ไพรส์นะคะ ใบตองอยู่ที่ระนองคะแนนตกใจใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วปลายทางของใบตองนะคะ ก็คือถ้ำมรกตจังหวัดตรังก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่เส้นทางปกติที่เขาไปกันเนี่ยก็คือจะวิ่งสุราษฎร์ลงไปเนาะแต่แหมมากับใบตองทั้งทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใบตองก็เลยลงทุนตื่นเช้ามาตั้งแต่ตี 4หาพี่หมูเนี่ยเหมารถสองแถวไปเดี๋ยวไปหาของกินอร่อยๆกันนะคะ มีแค่เฉพาะตอนเช้าแล้วก็หมดเร็วมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าไม่ตื่นมาตอนนี้นี่อดกินแน่ๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่หมูพาไปลุยเลยแล้วกันนะคะใช่ไหมคะพี่หมู ไปลุยกันเลย กินกันให้เต็มที่ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่หมูเนี่ยจะพาเราไปที่ตลาดสะพานยุง แต่อยากจะพูดถึงรถสองแถวนิดนึงว่าที่เรานั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่เหล็กนะ แต่เป็นไม้นี่ดูเลย คือ รถไม้สองแถวที่นี่นะคะ ก็ยังมีอยู่ไม่กี่ที่ก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระนองเลย ก็สังเกตว่าตั้งแต่หลังคายันพื้นนะคะ ก็ยังเป็นไม้เพราะที่นี่เนี่ยเขายังมีอู่ที่ยังเปิดซ่อมรถไม้โบราณแบบนี้อยู่นะคะ จังหวัดระนองเนี่ยเขาก็อนุรักษ์เอาไว้สุดยอดมากๆเลย เป็นเอกลักษณ์มาก ตอนนี้ก็ราวๆ6 โมงแล้วนะคะ คุณป้าๆเขาก็เริ่มตั้งร้านกันแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกินขนมนะคะ ก็คือขนมลูกบ้า เดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างขนมกับใบตองอะไรจะบ้ากว่ากัน คุณป้าจ๋า นะต้องมีลูกคอนิดนึง อันนี้ทำจากอะไรคะคุณป้า
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว นี่ขนมลูกบ้าใหญ่มากโอ้ คือจากที่จับนี่คือแป้งแบบบางมากค่ะ ชิมแป้งก่อน ร้อนแน่ๆ หวานแป้งอะค่ะ มีงานิดนึงหอมดี เดี๋ยวลองมาชิมด้านไส้ดู เป็นไส้ถั่วเหลือง อร่อยดีค่ะ กินแล้วร้อนเหมาะดี น่าจะเข้ากับน้ำเต้าหู้หรืออะไรเงี้ยก็โอเคค่ะ หอมด้วย ไป นี่ขนมที่จะพาไปกินต่อไปนะคะ ก็คือขนมอาโป้ง สวัสดีค่ะ ขนมนี่มาจากไหนเหรอคะคุณพี่
มาจากปีนังฮะปีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย คุณย่าเขาเป็นคนปีนัง แล้วก็ท่านเจ้าเมืองเขาพามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
ก็เลยมาอยู่ที่นี่จนเป็นสูตรของพี่
ใช่ ใช่ก็ทำมาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้
มีแบบนิ่มกับแบบกรอบ
อ่า อันนี้
งั้นเดี๋ยวขอลองชิมก่อนแล้วกันนะคะ หอมดีค่ะ หอมกะทิป่ะคะ อร่อยดีค่ะ แน่นดี ไม่หวานมาก เดี๋ยวขอลองชิมแบบกรอบ แบบกรอบก็ กรอบมากเลยค่ะ เหมือนอารมณ์คล้ายๆแป้งขนมเบื้องอะแต่ว่า จะหวานกว่าละมุนกว่านิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะ ที่ตลาดสะพานยูงเนี่ย ก็จะมีทั้งอาหารคาวหวาน แต่ว่าใบตองเนี่ยอยากเผื่อท้องเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นต่อ ไป เดี๋ยวไปลุยกันต่อ ตัวใหญ่มากดูดิ ตอนนี้ใบตองอยู่ตรงถนนท่าเมืองนะคะ ใกล้ๆกับสี่แยกตลาดเก่า และเราจะเจอกับร้านของพี่อรุณนะคะ ขนม มีแต่ขนมโบราณทั้งนั้นเลย มีข้าวเหนียว หน้ากุ้ง หน้าปลา หน้าสังขยานะคะ ข้าวเหนียวกลอย ขนมทอด มีขนมสาคู อันนี้คือขนมอีกล้วย แต่เป็นภาษาจีนนะคะ หนูอาจจะออกเสียงไม่ถูกเท่าไหร่ อันนี้ค่ะ แปลกมาก มันคือขนมเต่า เพราะว่าหน้าตามันเหมือนเต่า รสชาติมันใกล้ๆกับโมจิเลย เห็นขนมเยอะขนาดนี้ก็ซื้อไปหลายๆอย่างแล้วกันนะคะ เดี๋ยวซื้อไปกินกันซะหน่อย ถึงร้านต่อไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นเมนูโรตีที่กินกับมัสมั่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันเดี๋ยวไปลองไป กับอีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจของระนองนะคะ ก็คือร้านปังกีโรตีอาหรับ เดี๋ยวไปสั่งเมนูกันเลยดีกว่า มาแล้วค่ะ ตอนนี้ใบตองนะคะ ก็สั่งโรตีไป4แบบ แล้วก็สั่งแกงไก่มา เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยดีกว่าว่าแต่ละอย่างเนี่ยรสชาติเป็นยังไง เริ่มที่โรตีธรรมดาก่อนเลยแล้วกันนะคะ นี่ตักแกงไก่มาแบบนี้ราดไป ลองกินดู ก็เป็นแบบว่ารสชาติแปลกใหม่อีกอย่างนึงนะคะ ปกติเรากินแกงไก่เนี่ยกับข้าวใช่ไหมแต่พอมากินกับโรตีเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกึ่งๆขนมกับของคาวอ่ะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวลองโรตีอาหรับต่อเลยดีกว่า โรตีอาหรับเนี่ยจะแตกต่างจากโรตีธรรมดามากเลยค่ะ เพราะว่านุ่มกว่าหนากว่า ถ้าใครชอบกินแบบแน่นๆเนี่ย เป็นโรตีอาหรับดี เดี๋ยวเรามาดูโรตีไข่ในนะคะ นี่ โอ้โห ยังฉ่ำราดแกงไก่ซะหน่อย เป็นแบบโรตีธรรมดาแต่ว่าเพิ่มไข่มา ก็โอเคนะ ถ้าใครชอบแบบว่ากินอะไรหลายๆ layer อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนโรตีพิซซ่า เดี๋ยวเรามากินกับซอสที่เขาอุตส่าห์เอาออกมาให้ดีกว่า กินแบบพิซซ่าเนาะ ก็โอเคค่ะ รสชาติแปลกดี ถ้าใครที่ชอบอะไรเงี้ย อยากให้ลองมากินนะเพราะว่า เขามีโรตีเนี่ยเยอะมากหลายแบบให้ได้ลองนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ลองศึกษาข้อมูลก่อนมา เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะคะ หลังจากที่กินมาอิ่มแล้วนะคะ ก็แน่นมาก แต่ใบตองนะคะ ก็ยังมีอีกที่นึงที่อยากจะแวะไปนะคะนี่ก็คือภูเขาหญ้านั่นเอง เพราะว่ามัน unseen มาก อยู่ใกล้ๆกับวัดบ้านหงาวใกล้ๆนี่เองอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าความ unseen ที่ว่าเนี่ยมันจะ unseen ขนาดไหนค่ะ บอกเลยว่ามาก แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะที่ภูเขาหญ้า แต่ว่าเขามีอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อว่าภูเขาสองสี เพราะว่าเมื่อเวลาฤดูฝนเนี่ยนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวชอุ่มเลย แต่เมื่อเวลาหน้าแล้งมาถึงนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีทองแบบนี้ <laughs> สวยมาก คือโดยเฉพาะเวลาที่พระอาทิตย์นะคะกำลังส่องลงไปบนภูเขาเห็นไหม แปลกมากอ่ะ สวยมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วภูเขาหญ้าหรือว่าภูเขาสองสีนะคะ หรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าภูเขาหัวล้าน มันแปลกมากๆเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ7 โมงกว่าเหมาะมากๆค่ะ ก็อยากให้มากันประมาณ7 โมงถึง 10 โมงเนี่ยก็กำลังดีกับการที่จะมาเดินเที่ยวชมนะคะ เพราะว่าแดดก็ไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็ดูภูเขาสิคะสวยมากเป็นสีทองแบบสีทองอร่ามแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครมาไม่ทันในช่วงเช้าอะนะคะ ก็แนะนำให้มาสักประมาณเย็นๆ4 โมงถึง 5 โมงที่ยังมีแสงอาทิตย์อยู่นะคะโอเค เดี๋ยวเราไปเดินบนเขากันไป ขึ้นมาได้ขั้นหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปให้สุดกันเลยดีกว่า ตอนเดินขึ้นเขานะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่พอเดินขึ้นแล้วแบบหอบ มันชันอ่ะ มันไม่สูงแต่ว่ามันขึ้นแบบชันมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบนยอดของภูเขาหญ้าหรือว่าภูเขาสองสีแล้ว เหนื่อยมากเพราะทางมันชันมากนะคะ แล้วจริงๆแล้วทางที่เดินขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไม่ได้เป็นทางคนขึ้นนะ มันมีรอยรถขึ้นมานะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็คือ คุ้มมากค่ะ ที่ได้มาที่นี่ เหนื่อย หน่อยก็จริงแต่คุ้ม เพราะว่า unseen มากนะคะ ถ้าใครอยากมาเห็นแบบสีเขียวๆอ่ะก็มาหน้าฝน แต่ตอนนี้นะคะใบตองมาหน้าร้อนนี่ก็คือเราเอาความเหลืองอร่ามแบบทองๆไป วิวตรงนี้ 360 องศานะคะ ก็เหมือนเราถูกรอบล้อมด้วยหุบเขาอ่ะ ดูดิ สดชื่นมากๆ ขึ้นมาสูดอากาศบนนี้ได้แบบ หมดกันที่นี่แล้วนะคะ ใบตองก็ยังมีจุดหมายปลายทางที่จะไปต่อเนี่ยคือถ้ำมรกตจังหวัดตรังยังไปต่อแน่นอนนะคะ แต่อย่าลืมหากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอกับจุดหมาย โอเค ไปกันต่อเลย Go เป็นลมแป๊บ เราเล่น ไป